จากปกติจ่าย50ต้องจ่ายเพิ่มไปอีกเป็น60กว่าราคาสินค้าในอเมริกาสูงขึ้น ดังนั้นอย่าไปมองว่าการที่ไปกดดันประเทศอื่นๆแล้วอเมริกาได้เปรียบและสามารถคุมทุกอย่างได้กูจะบอกให้ประเทศมันเดือดร้อน คนในอเมริกานั่นแหละเป็นคนอเมริกันนี่แหละเป็นคนเดือดร้อนเพราะ ต้องซื้อสินค้าในราคาที่สูงขึ้น นะครับซื้อสินค้าในราคาที่สูงขึ้น ประชาชนเดือดร้อน นะฮะ ตอนนี้ผมก็เลยมามองว่าสาเหตุหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย ไปเยือนจีนโดยตามเสด็จในหลวงร.10และพระราชินีไป ประเทศไทยรู้ครับว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการยุติปฏิญญาสันติภาพกับเขมร รู้แน่นอน ดังนั้นตอนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าประเทศไทยเลือกแล้ว ประเทศไทยเลือกแล้ว ในการที่จะหาคนที่ คบค้าสมาคม ที่น่าสนใจและ มีเหตุมีผลมากกว่า เพราะการจะอยู่ตรงกลางและ balance เสมอระหว่างไทยโดยมีจีนกับอเมริกาเนี่ยอยู่สองฝั่งและเราต้อง balance ไปเรื่อยๆไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วคราวนี้บวกลบคูณหารชั่งน้ำหนักดูแล้ว จีนกับอเมริกา ใครน่าคบกว่ากันใครสันดานดีกว่ากันใครเป็นมิตรกว่ากันใครเชื่อถือได้มากกว่ากัน โน่ใช่ไหมครับใครเชื่อถือได้มากกว่ากัน รวมไปถึงสถานการณ์ของเศรษฐกิจในโลกนี้ ระหว่างจีนกับอเมริกา ใครขาขึ้นใครขาลง พี่ดูนะฮะว่าเศรษฐกิจของจีนกับเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ย ใครขาขึ้นใครขาลง อเมริกาอยู่ช่วงขาลง เพราะว่ารายได้ของมันไม่เยอะไม่มากพอ มันเลยจำเป็นที่จะต้องไปเก็บภาษีเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับประเทศมัน นั่นหมายความว่ามันอยู่ขาลงมันก็เลยต้องหาเรื่องภาษีเอามาเพิ่มรายได้ นะครับเลยไปบีบประเทศอื่นๆนั้นจะต้อง ตั้งกำแพงภาษีที่สูงขึ้น ในขณะเดียวกันจีน อยู่ขาขึ้นฮะ และจีนเองก็คุมหลายๆอย่าง นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าอเมริกากลัวจีนมาก แต่มันไม่แสดงออก นะครับมันกลัวอยู่ในใจแต่ข้างนอกทำแข็งกร้าว อเมริกาเคยคว่ำบาตรในส่วนของประเทศจีน ผมบอกงี้นะ อเมริกาเคยคว่ำบาตรซึ่งตอนเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่คว่ำบาตรประเทศจีน ไม่สนับสนุนจีนนะครับเพราะตอนนั้นมันจะมาหาเรื่องว่าประเทศจีนนั้นเป็นเมืองก๊อปปี้นะครับเป็นเมือง คัดเขาเรียกอะไรก๊อปปี้เป็นเมืองที่ใช้ของปลอมนู่นนี่นั่นไม่ได้คุณภาพอะไรต่างๆผลิตของไม่มีคุณภาพมันเลยค่อนข้างจะคว่ำบาตรในเศรษฐกิจของจีนแล้วก็สิ่งต่างๆจีนแคร์ไหม สมัยก่อนจีนแคร์ จีนนี่เป็นห่วงมากเรื่องนี้และยอมอเมริกามานาน จนกระทั่งจีนเนี่ยเริ่มที่จะตั้งตัว พออเมริกาคว่ำบาตรปั๊บจีนไม่สนใจอเมริกาเลย อเมริกามึงทำอะไรได้จีนทำได้หมด นะครับด้วยการกระเตื้องตัวเองแข่งกับสวัสดีครับทุกคนแข่งกับอเมริกาทุกเรื่องแม้ว่าจะถูกสายตาของหลายประเทศบอกว่าเป็นเมืองก๊อปปี้ แต่จีนเนี่ยฮะเติบโตมาจนถึงวันนี้ได้ด้วยการเริ่มจากการก๊อปปี้แล้วก็ development ก็คือลอกเลียนแบบแล้วจากนั้นพัฒนาแซง นะครับอเมริกามีอะไรจีนมีหมดผมเล่าให้ฟัง นะครับ เริ่มจากเศรษฐกิจที่มันเติบโตยิ่งใหญ่มากของอเมริกาเนี่ยเนื่องจากอเมริกาเนี่ยมันทำในเรื่องของหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นหมู่บ้านในการสร้างเศรษฐกิจให้กับอเมริกาเรียกว่าซิลิคอนวัลเลย์ ซึ่งตั้งมานานแล้ว ซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยเป็นการรวมกันบริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริการวมไปถึงในส่วนของยูนิคอร์นนะครับแล้วก็สตาร์ทอัพที่มีแนวโน้มว่าจะเติบโตเนี่ยไปรวมกันอยู่ในหมู่บ้านใหญ่เรียกว่าซิลิคอนวัลเลย์บริษัทใหญ่ๆในอเมริกาไปอยู่ไหนกันหมดเลย นะครับและก็มีการโยงใยทำเศรษฐกิจทำเขาเรียกว่าไม่ใช่ทำเศรษฐกิจ โทษทีนะพี่ผมต้องพันละไม่งั้นนิ้วมันจะไหลออกมา ผมขอสำลีกับก๊อตเทปไปหน่อยครับแป๊บนะครับพี่มันยังหยดหยดอยู่ นะสงสัยความดันดีปิดปิดเลย บอกไปนะครับว่า มาคุยต่อนะฮะขออภัยผมจะไปพันนิ้วมา <laughs> อเมริกาเนี่ย มันเริ่มพัฒนาประเทศในเรื่องเศรษฐกิจด้วยการจัดตั้งหมู่บ้านที่เรียกว่าซิลิคอนวัลเลย์ จีนก็ดูทุกอย่างนะครับว่าอเมริกานั้นมันพัฒนายังไงมันไปยังไงจีนก็ทำด้วย นะครับ จีนก็มาใช้ บริเวณเซินเจิ้น ก็เป็นเซินเจิ้นโมเดลแล้วก็เอาบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพมีอนาคตทั้งหลายเหมือนอเมริกามีนะครับอเมริกามี Google นะครับอเมริกามี Google นะครับจีนก็มี Baidu เป็น Search Engine เหมือนกัน อเมริกามี iPhone จีนก็มี Xiaomi นะฮะเหมือนกันเทคโนโลยีแข่งกันนะครับอเมริกามีการที่จะเริ่มหาสร้างรถไฟฟ้านู่นนี่นั่นนะครับสร้างรถไฟฟ้านะครับเทสลา จีนแม่งชิงตัดหน้านะจีนเอาเปิดตลาดก่อนอเมริกาขายไม่ออกเลย นะครับอเมริกาขายไม่ออกเลยขอบคุณครับที่ขอบคุณพี่การฮะ นะดังนั้นนะจีนเนี่ย พออเมริกาคว่ำบาตรกลายเป็นว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้จีนนั้น ผงาดขึ้นมา ยืนบนลำแข้งตัวเองสวัสดีพี่น้ำทิพย์ครับ นะ จีนก็เลยผงาดขึ้นมายืนบนลำแข้งตัวเองอย่างสง่างามแล้วเติบโตแบบผิดหูผิดตาจนปัจจุบันนี้ผมก็เรียกว่าแซงอเมริกาไปแล้วกลายเป็นมหาอำนาจแข่งกับอเมริกาอาจจะดีกว่าอเมริกาแล้วตอนนี้ เพราะเขากล้ายืนด้วยลำแข้งตัวเอง นะครับ เขาก็กล้าที่จะยืนบนลำแข้งตัวเองไม่ต้องไปยืมจมูกอเมริกาหายใจ แล้วผมบอกได้เลยว่าอเมริกาตอนนี้ อยู่ในช่วงขาลง ปัญหาเยอะมาก ตั้งแต่ทรัมป์เข้ามาบริหารประเทศ นะครับ ไอ้นี่ก็บ้าอำนาจ ทำแบบไม่ฟังใคร บอกว่าตัวเองเป็นประเทศประชาธิปไตยแต่ดูพวกมันทำสิมึงไม่ใช่ประชาธิปไตยมึงโคตรเผด็จการเลย มึงเอากำแพงภาษีมากดดันประเทศไทยอย่างไม่มีเหตุผลทั้งที่มึงไม่ใช่คู่กรณีไอ้ทรัมป์ มึงไม่ใช่คู่กรณีแต่คู่กรณีก็คือไทยกับไอ้เขมรที่มีปัญหาเรื่องชายแดนนี่คือคู่กรณี มึงอะคู่เสือก แล้วมึงอะ มีอำนาจใดๆถึงจะเอากำแพงภาษีมากดดันประเทศไทยด้วยเหตุผลอะไรเหตุผลเพราะว่ามึงบอกว่าประเทศไทยต้องกลับไปคุยกันเหรอมึงลองให้บ้านมึงขาขาด7 คนดูดิ ฮะ มึงเอาแค่คนอเมริกัน1 คนที่บาดเจ็บในประเทศใดประเทศหนึ่งมึงก็ยกกองทัพไปบดเขาแล้ว หรือคนอเมริกันบาดเจ็บจากการโดนทำร้ายในประเทศใดประเทศหนึ่งมึงก็ไปกดดันประเทศนั้นแล้วมึงยอมไหมล่ะมึงไม่ยอม นี่ประเทศไทยกูเนี่ย7 คนแล้วนะมึง แล้วนี่ 4-5 เดือนแล้วที่ไอ้เขมรแม่งละเมิดทุกอย่างลุกลานประเทศไทยทุกเรื่อง เอาเปรียบประเทศไทยในทุกกรณี มึงยังคิดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นคนผิดอยู่เหรอ ฮะไอ้ทำเป็ด มึงไม่สมควรที่จะมาทำแบบนี้เลยกูบอกตรงๆนะฮะ กูไม่รู้หรอกมึงอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็ไม่มีใครได้ยินเรื่องนี้หรอกแต่กูก็จะขอระบายหน่อยมึง มึงไม่แฟร์แล้วมึงก็เล่นบทบาทที่ไม่สมควรจะเล่นในกรณีนี้ นะครับ ในกรณีนี้ นะครับ ตอนนี้ เรา ไม่ต้องไปคุยในกรณีที่ว่ามันใช้กำแพงภาษีนี้มากดดันเราแล้วเราจำเป็นที่จะต้องยอมมันต่อไปอย่างนั้นหรือ ไม่ นะครับไม่ ผมเห็นด้วยใครจะว่าไม่เห็นด้วยก็ช่างผมก็ไม่ได้ชอบนายกอนุทิน นะครับไม่มีอะไรที่จะเป็นการส่วนตัว กูก็ด่าเขามาตลอดแหละ แต่ครั้งนี้ ผมรู้สึกว่าประเทศไทยจะต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองแล้ว เพราะที่ผ่านมาเราไม่มีจุดยืน พอไม่มีจุดยืนเราก็เลยโดนเล่นงานแบบนี้รอบด้านเลยพี่ ทุกทิศทุกทางจนสะบักสะบอมแล้ว ตอนนี้ประเทศไทยน่าจะอยู่ในขั้นเขาเรียกว่าหลังชนฝา หลังชนฝาแล้วมึงจะรอให้ประเทศนั้นประเทศนี้มาตุยมึงต่อให้น็อกไปอย่างนั้นหรือมึงจะยืนหยัดแล้วลุกขึ้นมาสู้บ้าง ลุกขึ้นมาแข็งแกร่งบ้าง ลุกขึ้นมาเป็นตัวเองบ้าง ให้นายกทำในสิ่งที่พูดหน่อย Do it my way ให้ทำในเส้นทางที่เป็นของเราดู อันนี้กูชอบกูเห็นด้วยกูสนับสนุน นะครับและผมก็เชื่อว่าทั่วโลกก็เห็น ทั่วโลกเห็น ดังนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอ่อนข้อทุกเรื่อง นะฮะ ไอ้พรรคหนึ่งพรรคอะไรพรรคฝ่ายค้านไอ้พรรคส้มเช้งไม่ต้องไปฟังแม่งหรอก กูจะบอกให้มึงไม่ต้องไปฟังเลยไอ้ส้มเช้งเนี่ยเพราะมันต้องการที่จะกดดันประเทศไทยในทุกมิติอยู่แล้วมันต้องการให้ยอมอเมริกาเพราะแม่งก็เป็นพรรคที่รับเงินจากไอ้ประเทศไหนมามั่งก็ไม่รู้นะครับแล้วแม่งก็มีจุดยืนที่ไม่เคยเป็นจุดยืนของคนไทยประเทศไทยมันไม่เคยสนับสนุนภารกิจของประเทศไทย ไม่ต้องฟังแม่งหรอกเสียงวิจารณ์เหี้ยเนี่ย นะครับ ที่ผ่านมาผมด่านายกตลอดแต่คราวนี้ผมมองว่ามันเป็นภาพรวมของประเทศไทยที่ ประเทศไทยต้องตัดสินใจในการมีจุดยืนเป็นของตัวเอง ไม่อย่างนั้น จะไม่มีใครเกรงใจเราแน่นอน นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้ อเมริกาดูแย่มาก ผมบอกได้เลยดูแย่มาก และผมก็เชื่อว่าประชาชนและสภาของอเมริกาก็อาจจะต้องมาติงเรื่องนี้เหมือนกันว่า ทำไมเอาเรื่องเศรษฐกิจของไทยกับอเมริกา มาเป็นเครื่องมือในการกดดันไทยทั้งๆที่ไทยไม่ได้มีปัญหากับอเมริกา ทำไมเอาเรื่องของเศรษฐกิจการค้าขายของสองประเทศ มาเป็นอาวุธในการกดดันไทย ทั้งๆที่ ไทยไม่ได้มีปัญหากับประเทศมึงเนี่ย มึงเสือก มึงควรจะไปกดดันไอ้เขมร ไอ้ประเทศเหี้ยนี่ไม่เคยทำอะไรถูกต้องสักอัน แต่ไม่มีใครทำเหี้ยอะไรมันเลย คือไอ้เขมรเนี่ย เป็นประเทศที่เหี้ยจริงพี่เหี้ยจริง แต่ก็ต้องชมอย่างหนึ่งคือ ไอ้เขมรเนี่ย แม่งมีจุดยืนของมันว่ะ มันมีจุดยืนของมัน จุดยืนของมันคือกูต้องการที่จะสร้างเรื่องทุกเรื่องที่กูอยากสร้างมันคือจุดยืนของมันมั่นคง กูจะทำในสิ่งที่ผิดแล้วกูจะแก้ตัวทุกอย่างให้ถูกแม่งเป็นจุดยืนของมัน และแม่งก็ไม่สนใจประเทศใดจีนเข้ามา มันรู้สึกว่าจีนไม่ยอมมันมันก็ไม่เอาจีนมันก็ไปเอาอเมริกา อเมริกาเข้ามาอเมริกามีผลประโยชน์ร่วมกับมันแม่งก็ไปมันก็เอาอเมริกาโดยไม่เกรงใจจีนจีนมหาอำนาจนะมึง นั่นคือเขมรแม่งมีจุดยืนของตัวเอง ยืนบนลำแข้งตัวเอง แต่ไทยไม่มี ไทยไม่มีจุดยืนเลยตั้งแต่เรารู้จักแล้วตั้งแต่เกิดเหตุมาเราไม่มีจุดยืน ว่าจะเอายังไง เราเอ็นไปต้นทีเอ็นไปนี่ทีเอ็นไปนั่นทีเอ็นไปโน่นทีจนแม่งเริ่มปวดหัวแล้วว่าตกลงมึงจะเอายังไงประเทศไทย มึงจะทำตัวเป็นคนดีแล้วมึงคิดว่ามึงจะได้ทุกอย่างทุกอย่างจะต้องลงตัว perfect ในทุกจุดเป็นไปได้เหรอไอ้เวร ขอบคุณครับพี่น้อยไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบได้อย่างแม่งต้องเสียอย่างทุกครั้งทุกเรื่องด้วยกูบอกได้เลย นะฮะ ใช่เราดูอ่อนแอเราดูกระจอกเราดูไม่กล้ามีอะไรกับใครทั้งสิ้นไม่กล้ามีจุดยืนเป็นของตัวเองด้วย แต่เรื่องนี้ดีไหม ผมว่าดี เป็นการพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย ประเทศนี้ยังเป็นประเทศไทยอยู่ไหม หรือเป็นประเทศที่ใครมาสั่งอะไรก็ได้ อย่างนั้นใช่ไหม เป็นประเทศที่ยอมทำตามทุกประเทศอย่างนั้นเหรอ อันนี้ไม่เรียกเป็นไทย เป็นไทยคือเป็นอิสระไม่ขึ้นตรงกับใครไม่เป็นทาสใครนะฮะเรียกว่าไทย นี่คือความเป็นไทยนี่คือชื่อประเทศประเทศไทย แต่ตอนนี้พฤติกรรมไม่ว่าจะใครก็ตามมาดูแลประเทศ มึงไม่มีความเป็นไทยในตัวประเทศมึงเองเลย จนเดี๋ยวนี้มึงเริ่มอ่อนข้อจนจะกลายเป็นขี้ข้าเขมรกันอยู่แล้ว มันเลยไม่มีใครเกรงใจไง นะครับ วันนี้ทุกคนมานั่งแบบว่า เถียงกันเรื่องว่าโอ้ยนี่คือความผิดพลาดในการไปหยุดปฏิญญาจนทำให้อเมริกากดดันเรื่องกำแพงภาษีจนทำให้เศรษฐกิจเดือดร้อนกูบอกไม่ใช่หรอกพวกมึงอะห่วงแต่ตัวเองไอ้พวกเหี้ยเนี่ย ไอ้พวกที่แม่งอ้างเรื่องเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นโดยไม่สนใจประเทศเนี่ย มึงจะเอาเศรษฐกิจดีเหรอมึงจะเอาเศรษฐกิจไว้แต่ประเทศไทยไม่มีอธิปไตยไม่มีดินแดนและไม่มีความเป็นอิสระกลายเป็นเมืองขึ้นของอเมริกาอย่างเงี้ยกลายเป็นเมืองขึ้นของเขมรอย่างเงี้ย แล้วมึงจะเอาแต่เงินแต่ไม่สนอธิปไตยอย่างนั้นเหรอ ไม่สนใจความเป็นไทยที่มีตัวตนอย่างนั้นเหรอ อันนี้กูไม่โอเคกูไม่เห็นด้วย กูไม่เห็นด้วย นะครับ พูดกูนะแต่แบบลงท้ายด้วยครับ นะคือวันนี้ผมขับมาผมก็ฟังแต่ข่าวเรื่องนี้เนี่ยไอ้ข่าวเรื่องกำแพงภาษีเหี้ยๆเนี่ยนะครับ ซึ่งผมมองว่า ไอ้ทรัมป์มันกลัวมากตอนนี้ก็คือ การตั้งกำแพงภาษีสูง ประเทศอื่นๆก็ต้องตั้งราคาสินค้าสูงขึ้นคือบวกภาษีเพิ่มเข้าไปประชาชนของไอ้ทรัมป์เนี่ยแม่งต้องซื้อของแพงขึ้นบางอันแพงเท่าตัว ประชาชนมันเดือดร้อนกูบอกเลยอเมริกันเนี่ยคนอเมริกาแม่งเดือดร้อนประชาชนมันเดือดร้อนสินค้าแพงขึ้น ที่มันตั้งกำแพงภาษีสูง จากนั้นแม่งก็เริ่มที่จะแบบว่า ลดลงจาก36เหลือ19ลดลง36 19นั่นคือมึงอาจจะไปไม่รอดมึงก็เลยต้องลด ตัวภาษีกำแพงภาษีลงไม่งั้นประเทศมึงอ่ะคนเดือดร้อน